และไปติดตามรับฟังธรรมะของศาสนาคริสต์กันต่อนะคะ บาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุล เจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารตราดค่ะ วันนี้จะแบ่งปันเรื่องอะไร พร้อมแล้วไปติดตามรับฟังกันเลยค่ะ
พระเจ้าสถิตกับท่าน สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพรัก เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระนางเจ้าสุทิดา พัชรสุธาพิมลลักษณ์ พระบรมราชินี สาม มิถุนายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ข้าพเจ้าบาทหลวงวิเชียร ฉันทพิริยกุล เจ้าอาวาสวัดแม่พระรับสารจังหวัดตราด พร้อมด้วยบรรดาคริสตศาสนิกชน ขอน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ที่ทรงเป็นมิ่งขวัญของปวงชนชาวไทย ขอพระองค์ทรงพระเจริญ ด้วยสุขพลานามัยที่สมบูรณ์แข็งแรง เปี่ยมด้วยพระพรขององค์พระผู้เป็นเจ้า ตราบนานเท่านานเทอญ ครับท่านผู้ฟังที่เคารพ เราคนไทยไม่ว่าจะถือศาสนาใด เรามีสามสถาบัน ซึ่งเป็นเสาหลักสำคัญของชีวิต ก็คือชาติ ศาสนา และพระมหากษัตริย์ เป็นหลักยึดเหนี่ยวแห่งจิตใจ เป็นศูนย์รวมที่รวมเราเป็นหนึ่งเดียวกัน เราต้องเคารพ จงรักภักดี และดำรงไว้ ซึ่งทั้งสามสถาบันให้อยู่ในหัวใจของเราตลอดไปท่านผู้ฟังครับในวันนี้ เรามาสู่มหาบุญญาลาภประการสุดท้ายก็คือ ผู้ถูกเบียดเบียนข่มเหงเพราะความชอบธรรมย่อมเป็นสุข เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของเขา เป็นมหาบุญญาลาภประการที่แปด ประการสุดท้าย มหาบุญญาลาภประการนี้พระเยซูเจ้าทรงบอกเราอย่างชัดเจนว่าจะเกิดอะไรขึ้น เมื่อเราติดตามพระองค์เมื่อเราปฏิบัติตามสิ่งที่พระองค์ทรงสอน จะเกิดอะไรขึ้น พระองค์ไม่ใช่กูรูหรือผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญ ที่สัญญาจะให้ความรู้ความสำเร็จ ความสะดวกสบายหรือข้าวของเงินทอง หรือให้แต่สิ่งที่ดีๆร้อยแปดพันประการแก่เรา แต่พระองค์ตรัสเรื่องการเบียดเบียน ทรงตรัสว่าผู้ติดตามเรามาจะได้รับการเบียดเบียนและถูกข่มเหง จากประโยคเนี่ยมีข้อน่าสังเกตว่าพระเยซูเจ้าไม่ได้ตรัสว่า หาก ท่านโดนข่มเหง แต่ทรงตรัสว่าผู้ถูก เบียดเบียนข่มเหง ซึ่งหมายความว่า ไม่ใช่เรื่องที่ อาจ จะเกิดขึ้นแต่ ต้อง เกิดขึ้น และไม่ใช่เกิด แก่บางคนแต่เกิดกับทุกคน ที่ติดตามพระองค์ ฉะนั้นเรา จะไม่แปลกใจ และจะไม่บ่น ว่า ทำไมตนเองต้องทุกข์ยากลำบากคำตอบก็คือเพราะเราเป็นศิษย์ของพระคริสต์เจ้า และ ความสุขความทุกข์ความยากลำบาก ก็เป็นธรรมชาติส่วนหนึ่งของชีวิตมนุษย์ทุกคน ไม่มีใครอยู่เหนือกฎเกณฑ์นี้ พระเยซูเจ้า ไม่ได้เอาใจเรา เพื่อให้เรามาติดตามพระองค์ ไม่ได้เอารางวัลแก้วแหวนเงินทอง มาหลอกเรามาล่อเราให้เราติดตามพระองค์ แต่พระองค์ทรงสอนเราให้อยู่กับความเป็นจริงของชีวิตมนุษย์ ที่ต้องอยู่ในกระบวนการตามรูปแบบชีวิตมนุษย์ นั่นคือใช้ชีวิตแต่ละช่วงชีวิตหรือแต่ละช่วงวัย อย่างมีความหมาย เพื่อก่อให้เกิดคุณค่าในตัวเอง เริ่มตั้งแต่เป็นเด็ก ก็ต้องเรียนหนังสือ จบการศึกษาก็หางานทำ สร้างความมั่นคงให้กับชีวิต มีคู่ชีวิตสร้างครอบครัวมีลูกหลาน ที่สุด ใช้ชีวิตในวัยชราในบั้นปลายของชีวิตอย่างผาสุก และในแต่ละช่วงชีวิตที่กล่าวมานั้นน่ะ ก็จะมีปัญหาอุปสรรคความยากลำบาก คละเคล้า แตกต่างกันไป ตามแต่ละช่วงวัย ดังนั้นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ระบุชัดอยู่ในพระคัมภีร์ที่บันทึกอยู่ในข่าวดี ของนบุญมัทธิว บทที่สี่ ข้อที่หนึ่งถึงสิบเอ็ด ที่กล่าวว่า เวลานั้นพระจิตเจ้าทรงนำพระเยซูเจ้าไปในถิ่นทุรกันดาร เพื่อ ให้ปีศาจมาประจนพระองค์ เมื่อทรงอดอาหารสี่สิบวันสี่สิบคืนแล้วทรงหิว ปีศาจผู้ประจนจึงเข้ามาใกล้ทูลว่า ถ้าท่านเป็นบุตรพระเจ้า จงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นขนมปังเถิด แต่พระองค์ตรัสตอบว่า มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า มนุษย์มิได้ดำรงชีวิตด้วยอาหารเท่านั้น แต่ดำรงชีวิตด้วยพระวาจาทุกคำที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า ต่อจากนั้นปีศาจอุ้มพระองค์ไปยังนครศักดิ์สิทธิ์ วางพระองค์ลงที่ยอดพระวิหาร แล้วทูลว่า ถ้าท่านเป็นบุตรพระเจ้า จงกระโดดลงไปเบื้องล่างเถิด เพราะมีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่าพระเจ้าทรงสั่งทูตสวรรค์เกี่ยวกับท่าน ให้คอยพยุงท่านไว้มิให้เท้ากระทบหิน พระเยซูเจ้าตรัสตอบว่า ในพระคัมภีร์ยังมีเขียนด้วยว่า อย่าทดลององค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่านเลย อีกครั้งหนึ่ง ปีศาจนำพระองค์ไปบนยอดเขาสูงมาก ชี้ให้พระองค์ทอดพระเนตรอาณาจักรรุ่งเรืองต่างๆของโลก แล้วทูลว่า เราจะให้ทุกสิ่งนี้แก่ท่าน ถ้าท่านกราบนมัสการเรา พระเยซูเจ้าจึงตรัสว่า เจ้าซาตาน จงไปให้พ้น ยังมีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า จงกราบนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่าน และรับใช้พระองค์แต่ผู้เดียวเท่านั้น ปีศาจจึงได้ละพระองค์ไป แล้วทูตสวรรค์ก็เข้ามาปฏิบัติรับใช้พระองค์ พี่น้องที่เคารพรักครับจากพระวาจา ของพระเจ้าที่เราเพิ่งได้ฟังไปนั้น เป็นเรื่องราวที่พระเยซูเจ้าทรงถูกทดลอง ในถิ่นทุรกันดาร ก่อนที่พระองค์จะเริ่ม ออกเทศนาสั่งสอน ปีศาจทดลองพระเยซูเจ้าเรื่อง วิธีการสั่งสอนเพื่อให้ประชาชนมาติดตามพระองค์ ปีศาจเสนอหลายวิธีการด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง ปีศาจเสนอว่า ถ้าท่านเป็นบุตรพระเจ้า จงสั่งก้อนหินเหล่านี้ให้กลายเป็นขนมปังเถิด นั่นคือ ให้พระองค์ใช้อำนาจ ในการเป็นบุตรของพระเจ้าทำอัศจรรย์ สั่งก้อนหินให้เป็นขนมปัง ให้ประชาชนได้กินดีอยู่ดี อาหารไม่ขาดแคลน ก็เป็นเรื่องปากเรื่องท้องของเรามนุษย์นี่แหละ ถ้าทำอย่างนี้นะ รับรอง คนจะติดตามพระองค์เพียบเลย เพราะอยู่กับพระองค์แล้วสบาย มีกินมีใช้กินดีอยู่ดี แต่พระเยซูเจ้าตรัสว่า มนุษย์มิได้ดำรงชีวิตด้วยอาหารเท่านั้น แต่ดำรงชีวิตด้วยพระวาจาทุกคำที่ออกจากพระโอษฐ์ของพระเจ้า และถ้าจะถามว่า พระเยซูเจ้าทำอัศจรรย์ เสกขนมปังให้เป็นอขอโทษเสกก้อนหินให้เป็นขนมปังได้ไหม คำตอบก็คือได้อย่างแน่นอน แต่พระองค์ไม่ใช้วิธีนี้ ประการที่สอง ปีศาจ อุ้มพระองค์ไปยังนครศักดิ์สิทธิ์ วางพระองค์ลงที่ยอดพระวิหารแล้วทูลว่า ถ้าท่านเป็นบุตรพระเจ้า จงกระโดดลงไปเบื้องล่างเถิดเพราะมีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ว่า พระเจ้าทรงสั่งทูตสวรรค์เกี่ยวกับท่าน ให้คอยพยุงท่านไว้มิให้เท้ากระทบหิน ปีศาจเสนอวิธีการอะไร มันเสนอ ให้พระเยซูเจ้าแสดงอิทธิฤทธิ์ เหาะเหินเดินอากาศ เพราะฉะนั้นเมื่อประชาชนได้เห็น อิทธิฤทธิ์ของพระเยซูเจ้าแบบนี้ รับรอง ติดตามพระองค์มากมายแน่นอน แต่พระองค์ก็ ไม่ใช้วิธีการนี้ พระองค์ตรัสว่าอย่าทดลององค์พระผู้เป็นเจ้าพระเจ้าของท่าน ถามว่าพระองค์ทำได้ไหม ทำได้พระองค์ทำได้แต่ อย่าทดสอบพระเจ้าหรืออย่าท้าทายอำนาจของพระเจ้า ประการที่สาม ปีศาจนำพระองค์ไปบนยอดเขาสูงมาก และชี้ให้พระองค์ทอดพระเนตรอาณาจักรรุ่งเรืองต่างๆของโลก และทูลว่าเราจะให้ทุกสิ่งนี้แก่ท่าน ถ้าท่านกราบนมัสการเรา เป็นข้อเสนอสุดท้ายของปีศาจ ก็คือท่านเป็นพระเจ้านี่ ทรงฤทธิ์อำนาจ ส่วนข้าก็เป็นปีศาจก็มีอำนาจมืดอยู่ในมือ เราทั้งสองมีอำนาจด้วยกันทั้งคู่ เรามาจับมือกันดีไหม มาร่วมมือกัน อาณาจักรของมนุษย์ ก็จะตกเป็นของเรา ร่วมกัน เพียงแต่พระองค์ หยวนหยวนหน่อย ลดตัวลงหน่อยอย่าเคร่งครัดนัก กราบนมัสการเรา มาจับมือกัน แล้วเราจะได้เป็นเจ้าปกครองมนุษยชาติร่วมกัน พระเยซูเจ้าตรัสเพิดปีศาจตรัสว่าเจ้าซาตานไปให้พ้น นั่นคือพระองค์ไม่หยุนหยวนกับความไม่ดี ไม่เทาๆระหว่างขาว กับดำ พระองค์คือความขาวบริสุทธิ์และความดีบริบูรณ์เท่านั้น เพราะฉะนั้นพระองค์ใช้วิธีการของพระองค์ในการสั่งสอน ให้มนุษยชาติมาติดตามพระองค์มาเชื่อในพระองค์ ในสภาพจริงของชีวิตมนุษย์ มาติดตามพระองค์ มา ฟังพระองค์ ปฏิบัติตามสิ่งที่พระองค์ทรงสอน ไม่ใช่ด้วยอัศจรรย์ ไม่ใช่ด้วยฤทธิ์อำนาจ อิทธิฤทธิ์ ปาฏิหาริย์แต่ด้วยความจริงอยู่กับความจริงอยู่เหนือความจริงนั่นคือชีวิตที่มีทั้งสุขมีทั้งทุกข์ มีทั้งผิดหวัง มีทั้งสมหวัง มีทั้งเกิดแก่เจ็บตาย ติดตามพระองค์ด้วยใจ แม้จะทุกข์ยากลำบาก ถูกข่มเหงเบียดเบียน จงติดตามพระองค์ไปจนสุดปลายทาง อยู่เหนือ ควบคุมและเอาชนะความทุกข์ยากลำบากต่างๆได้ ครับท่านผู้ฟังที่เคารพรัก ก็ยังมีอีกหลายประเด็นที่ต้องพูดคุยกันต่อสำหรับใน วันนี้ขอใช้เวลาเพียงเท่านี้ขอต่อในสัปดาห์หน้านะครับขอพระเจ้าอวยพรท่านผู้ฟังทุกท่านเสมอไปเทอญ